พาคุณผู้ชมลงใต้นะฮะไปที่สงขลากันบ้างครับ จะพาไปดูอุโบสถหอระฆังฮะอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ โดยไม่มีการตอกเสาเข็มผ่านมาเกือบ100 ปี สภาพยังคงแข็งแรงอยู่นะครับไปขอพรกันหน่อยครับ ไปที่วัดควนเจดีย์หมู่ 7 ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นวัดเก่าแก่เกือบ100 ปี ตั้งอยู่บนที่ราบสูงและมีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์มากมายครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆครับจะเห็นว่าเจดีย์ของวัดสร้างบนก้อนหินบริเวณเนินเขา มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับหลากหลายทีเดียวแล้วเปิดให้นักท่องเที่ยวว่าเดินขึ้นไปสัมผัสองค์เจดีย์ได้ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบของวัดและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ถัดจากเจดีย์ไปไม่ไกลฮะจะเห็นหอระฆังเก่านะฮะก็สร้างอยู่บนก้อนหินเช่นเดียวกันครับแต่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ทั้งหมดฮะ พระที่วัดยืนยันว่าไม่มีการตอกเสาเข็มใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ส่วนที่อุโบสถของ